โอเคครับผม สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับสู่นะครับช่อง Dr. Top Channel นะครับ ก็วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ Easy IF หรือว่าการทำ Intermittent Fasting แบบเขาเรียกว่าเริ่มต้นเลยนะครับ ถือว่าเป็นซีรีส์ของคนที่อยากเริ่มทำ IF นะครับ คือจะมีหลาย part เลยตั้งแต่ part 1 2 3 4 5 เหมาะสมมาก ๆสำหรับผู้ที่อยากจะเริ่มทำ Intermittent Fasting นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการลดน้ำหนัก เรื่องการทำให้สุขภาพดี ลดโรคเรื้อรังนะครับ แบบเริ่มต้นเลยนะครับ แบบเตาะแตะเลยเขาเรียกว่า 101 นั่นเองนะครับ ก็คือว่าเริ่มก้าวเดินเลยนะครับ แล้วก็จะมีหลาย ๆ part ดังนั้นแล้วนะครับ แนะนำนะครับว่าให้กด save กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ทำยังไงก็ได้ที่ทำให้ท่านกลับมาย้อนดูได้ เพราะว่าผมมั่นใจว่าการดูเพียงครั้งเดียวเนี่ยได้ประโยชน์เพียงแค่ 50%ควรจะต้องดูซ้ำแน่ ๆ และมันมีหลาย part ครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บเอาไว้ครับ save ลิงก์เก็บเอาไว้ก็ได้นะสำคัญมาก ๆ เลย เพราะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนะครับ เริ่มทำ IF ง่าย ๆทำอย่างไรนะครับ ประโยชน์ของ IF เทคนิคการทำ IF ทำอย่างไรให้ง่ายและ IF มีกี่แบบนั่นเองครับ โอเคครับ ใครพร้อมแล้วพิมพ์ 999 นะครับ พิมพ์ 999 เดี๋ยวเราจะลุยไปพร้อม ๆ กันเลยนะครับ พิมพ์ 999 นะครับ โอเค โอเค ครับ คราวนี้นะครับ ก็ต้องบอกเลยครับว่าสำหรับเรื่องของ Easy IF นะครับ หรือการทำ Intermittent Fasting เนี่ย จริงๆ แล้วเนี่ยมีรายละเอียดเยอะมากๆ นะครับ ใช้คำว่าเยอะมากๆ เลย แต่ว่าเราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปรู้เยอะจนเกินเหตุ เพราะมันไม่จำเป็นนะฮะ เราก็เอาแบบที่เรียนรู้ปุ๊บแล้วเอาไปใช้ได้เลย นั่นเองนะครับ ซึ่งวันนี้รับรองว่าได้ประโยชน์แน่นอนนะครับ โอเค พร้อมแล้วลุยกันนะครับ เอาละก่อนไปขออนุญาตขายของนิดนึงนะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับหนังสืออายุยืน100ปีง่ายแค่นี้เองนะครับ30 บทเรียน 30 วิดีโอคลิปนะครับของแถมในเล่ม 3,900 บาท ในราคา 269 บาท โคตรคุ้ม คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วในโลกใบนี้ครับ สนใจพิมพ์สนใจหรือ add ไปที่ Line @drtopstore ได้นะครับ ก็ใครสนใจก็ตามสบายนะครับไปก็ต่อมาครับสำหรับเรื่องของ Easy IF นะครับ เราก็มาเริ่มต้นง่ายๆ สบายๆนะครับ ในบทเรียนนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้กัน 4 อย่างนะครับสำหรับ part ที่ 1 หรือว่าตอนที่ 1 ของเรานะครับ นั่นก็คือ intermittent fasting คืออะไร IF คืออะไรนะครับ แล้วก็ทำเพื่ออะไรนะทำ IF ไปเพื่ออะไรนะครับ มันเพื่อลดน้ำหนักอย่างเดียวจริงหรือเปล่า แล้วก็มันมีอย่างอื่นที่มันดีมากกว่านี้หรือเปล่านะครับ IF มีกี่รูปแบบนะครับ แล้วมันจะมีประโยชน์ต่อชีวิตเราแค่ไหนถ้าเราเลือกทำได้ถูกต้องนะครับ และก็ทำเพื่ออะไรนี่เขียนมาซ้ำนะครับ ไม่เป็นไรข้ามไปนะครับ โอเค IF คืออะไรนะครับ IF คืออะไรนะครับ Intermittent fasting นะครับหรือ IF นั่นเองนะครับ Intermittent แปลว่าเป็นจังหวะเป็นช่วงเวลา fasting นะครับแปลว่าการที่เราหยุดทานอาหารนะครับทานอาหารเนี่ยเรามีอยู่ 2 ช่วงช่วง fast กับช่วง feed fast แปลว่าหยุดทาน feed feed ก็คือ feeding ก็คือทานอาหารนะครับเพราะฉะนั้น intermittent fasting แปลเป็นไทยคือการทานสลับหยุดทาน ซึ่งไม่เกี่ยวกับการอดอาหาร ไม่เกี่ยวกับการลดแคลอรี่ ไม่เกี่ยวกับการเลือกว่าท่านทานอาหารอะไรเลย สนแต่ระยะเวลา ว่าท่านทานอยู่ในช่วงเวลาไหน และท่านไม่ทานช่วงเวลาไหน โดยไม่สนใจเลยว่าท่านจะทานแบบ low fat diet low carb diet CD หรือเวแกนหรืออะไรก็ได้ ท่านทานแบบไหนก็ได้ตอนนี้นะหมายถึงว่าท่านทานแบบไหนก็ได้ตอนนี้ก็สามารถเริ่มทำ intermittent fasting ได้เลย นะครับจะทาน healthy หรือไม่ healthy อะไรก็ตามนะครับสามารถทำ intermittent fasting ได้เลยนะครับ แต่เมื่อไหร่ก็ตามถ้าท่านสนใจด้วยว่า ท่านทานอะไร นะครับและทานได้ถูกต้องการทำ intermittent fasting จะได้ผลมากกว่าเดิม 10 เท่านะครับ 10 เท่า ผมใช้คำนี้เลย 10 เท่าแล้วก็แบบ easy แบบง่ายมากๆนะครับเอาล่ะมาดูกัน ทำแล้วได้อะไรนะครับ จากประโยชน์จากการวิจัยขนาดใหญ่เลยนะครับของโลกใบนี้เลยนะเราไม่คุยการวิจัยเล็กๆน้อยๆนะครับวิจัยนี้คือวิจัยระดับโลก ซึ่ง เขาเรียกว่าวิจัยกันมาเยอะแล้ว แล้วการทำ intermittent fasting การทานสลับหยุดทานเนี่ยไม่ใช่ความเชื่อครับ มันเป็นวิทยาศาสตร์ มันเป็นความจริง ซึ่งมีคนทำมาเยอะเป็นล้านล้านคน แล้วเขาก็ไม่ว่าจะเรื่องของการลดยาต่างๆ ลดน้ำหนักต่างๆ ค่าน้ำตาลในเลือด ค่าไขมันในเลือดดีขึ้นนะครับ เพราะว่าจากการวิจัยพบเลยครับว่ากลุ่มคนที่ทำ intermittent fasting กับกลุ่มคนที่ไม่ได้ทำ intermittent fasting แม้ทานอาหารเหมือนกันหมดทุกอย่างนะครับ น้ำหนักของกลุ่มที่คนที่ทำ intermittent fasting เนี่ยลดลงนะครับอย่างมีสุขภาพดีด้วย ค่าน้ำตาลในเลือดนะครับ โดยเฉพาะค่าน้ำตาลฮีโมโกลบิน A1C ที่สะสมอยู่ ก็ลดลงทีละนิด จนบางคนครับสามารถที่จะลดยาได้ครึ่งหนึ่งหยุดยาได้บางคนนะครับแบบกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้เลยแบบปกติแบบเหมือนเป็นคนที่แบบไม่เคยเป็นโรคมาก่อนนะครับ ค่าไขมันในเลือดดีขึ้นนะครับ ค่า HDL สูงขึ้น ค่าไตรกลีเซอไรด์ต่ำลงนะครับ ค่าตับดีขึ้นนะครับ ตับอักเสบหายดีขึ้น ฟังแล้วมันดูแบบโคตรเวอร์ ฟังแล้วมันดูแบบเฮ้ยโม้หรือเปล่า <laughs> บอกว่าโหมันเรื่องจริงอะฮะ มันเรื่องจริงจริงๆเนาะ เอาละ คราวนี้ถามว่าการทำ intermittent fasting เนี่ยมันช่วยอะไรนะครับ นั่นก็คือการทำ intermittent fasting จะช่วยเราแก้ภาวะดื้ออินซูลินในร่างกายของเรานะครับ แก้ภาวะดื้ออินซูลิน ถ้าแปลให้ง่ายๆ ก็คือเมื่อไหร่ก็ตามร่างกายท่านดื้ออินซูลินมากๆ ท่านจะกลายเป็นเบาหวาน การแก้ภาวะดื้ออินซูลินก็ทำให้ท่านไม่เป็นเบาหวาน ถ้าท่านเป็นเบาหวานอยู่มันจะดีขึ้นจนอาจจะหายได้ นะครับจนหยุดยาได้จนเลิกยาได้ แต่ถ้าท่านเกือบจะเป็นเบาหวาน มันจะช่วยป้องกันให้ท่านไม่เป็นเบาหวาน และเบาหวานเป็นบ่อเกิดของสาเหตุทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดไตวายเรื้อรังโรคหัวใจโรคตับ ทุกอย่างนะครับ ถ้าเบาหวานมานรกถามหาแน่นอน เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง แก้การดื้ออินซูลิน ซึ่งการทำ intermittent fasting นี้จะทำให้ภาวะดื้ออินซูลินท่านต่ำลง แต่ก็ต้องบอกงี้ครับว่าการทำให้ร่างกายของเราดื้ออินซูลินน้อยลงนั้นเนี่ย intermittent fasting เป็นส่วนหนึ่ง ซึ่งสำคัญมากๆ แต่ก็มีส่วนอื่นที่สำคัญเช่น การเลือกทานอาหารแบบ ketogenic diet หรือ low carb diet แบบนี้ก็แก้ภาวะดื้ออินซูลินนะครับ การออกกำลังกายแบบ weight training แบบนี้ก็ทำให้ร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินดีขึ้น ภาวะดื้ออินซูลินน้อยลง การไม่ทานอาหารว่าง ไม่ทานอาหารจุบจิบนะครับ แบบนี้ร่างกายโดนกระตุ้นอินซูลินน้อย ร่างกายก็ดื้ออินซูลินน้อยลง การนอนหลับที่ดี การนอนหลับที่ได้ทั้งปริมาณและคุณภาพนะครับ ได้คุณภาพอย่างเดียวก็ไม่พอ ได้ปริมาณอย่างเดียวก็ไม่พอ ต้องได้ทั้งสองอย่าง แบบนี้ก็จะทำให้ฮอร์โมนในร่างกายปกตินะครับหลั่งออกมาเหมาะสมนะครับ แล้วก็ภาวะดื้ออินซูลินน้อยลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านอยากจะหายเบาหวานทำ5อย่างนี้เนาะ แต่วันนี้เราจะมาคุยเรื่อง intermittent fasting แบบเจาะลึกกันนะครับ คราวนี้เมื่อไหร่ก็ตามฮะอย่างที่ผมบอกครับว่าถ้าท่านทำ intermittent fasting เนี่ยท่านก็ได้ประโยชน์มากๆแล้ว โดยที่ท่านแบบยังไม่ต้องเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่านเลย ยังทานอาหารแบบเดิม ท่านทานอาหาร ยังไงนะครับ ก็ทานต่อไปก็ได้ประโยชน์แล้ว สมมุติว่าอาจจะได้ประโยชน์สัก 50% นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเลือกอาหารได้ถูกต้องด้วย ประโยชน์มันจะแบบ 300% 500% แบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลยจริงๆนะครับ เพราะนั้นเมื่อทำ intermittent fasting แล้วท่านทาน healthy ketogenic diet หรือว่าท่านทาน low carb <coughs> high fat diet นะครับ แบบนี้ครับ ภาวะดื้ออินซูลินของท่านเนี่ยก็จะได้รับการแก้ไขเร็วกว่าเดิมนะครับ เหมือนมันเสริมแรงกันอ่ะ มันไม่ใช่1บวก1เท่ากับ2นะ มัน1บวก1เท่ากับ10นะครับ แล้วก็จะทำได้ง่ายนะครับ ท่านจะไม่หิวบ่อย ท่านจะทำ IF ได้ง่าย ท่านจะไม่ทรมาน ท่านจะไม่อยากน้ำตาล ท่านจะไม่โหยหาอาหาร ท่านจะไม่เครียด อันที่ 2 อีกอันหนึ่งที่สามารถทานร่วมได้ก็คือ High Protein Diet High Protein High Fat นะครับ ไม่ใช่ High Protein Low Fat นะครับ เป็น High Protein แล้วก็ High Fat Diet แบบ Natural นะครับ ก็คือเป็นแบบธรรมชาติ แบบนี้ท่านก็สามารถที่จะนะครับ แก้ภาวะดื้ออินซูลินได้ดีเช่นกันนะครับแล้วก็สามารถเสริมสร้างกล้ามเนื้อได้นะครับสายเล่นกล้ามนะครับผมก็แนะนำ High Fat นะครับ High Natural Fat แล้วก็ High Protein Diet แต่ท่านต้องออกกำลังกายถึงนะเพราะว่าถ้าไม่ถึงเนี่ยโปรตีนมันจะกลายไปเป็นน้ำตาลได้นะครับแล้วก็ได้รับโปรตีนมากเกินไปไตทำงานหนักแทนที่จะไปเสริมสร้างกล้ามเนื้อกลับทำให้ไตทำงานหนักแบบนี้อันตรายนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านเลือกใช้ low fat diet คือกินไขมันต่ำแป้งสูงสูงน้ำตาลสูงสูงนะครับแบบนี้ครับ ท่านจะหิวบ่อยเพราะว่าด้วยลักษณะของการที่อาหารมันกระตุ้นอินซูลินรุนแรงเนี่ยท่านจะเกิด insulin spiking และจะทำให้ท่านหิวบ่อยซึ่งเมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทำ intermittent fasting แต่ท่านทาน low fat diet ท่านจะหิวจะทรมานแล้วจะทำไม่ค่อยได้แล้วก็เลิกกันไปนะครับซึ่งก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่เพราะว่าการทาน low fat diet ในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่าในต่างประเทศเนี่ยเขาเริ่มไม่ค่อยเชื่อกันแล้วมีคนไม่เชื่อเยอะมากเพราะว่า50 ปีที่ผ่านมาเรามองจากภาพความเป็นจริงเนาะเราไม่ต้องไปสนว่า บริษัทที่ขายซีเรียลเขาโฆษณาว่าอาหารเช้าควรกินซีเรียลยังไงอะนะ ก็คือ เราเห็นว่า50 ปีนี้คนป่วยเขาเพิ่มขึ้นตลอดจริงไหมโรงพยาบาลเปิดขึ้นตลอดนะครับคุณหมอผ่าตัดหัวใจคุณหมอสวนหัวใจเพิ่มขึ้นตลอดคุณหมอดูแลฟอกไตผ่าตัดเกี่ยวกับเส้นฟอกไตเพิ่มขึ้นตลอดแต่โรคไม่ลดลงเลยทั้งที่เรากินอาหาร เป็นไงครับไขมันต่ำ แป้งสูง เพราะนั้นถ้าเรายังทานอาหารแบบนี้อยู่เราก็เตรียมตัวไปเป็นคนกลุ่มนั้นนะ <laughs> ซึ่งผมไม่อยากเป็นไงผมก็ไม่กิน <laughs> นะครับผมก็จะกิน low carb diet กับ healthy ketogenic diet นะครับก็อันนี้แล้วแต่นะฮะชีวิตเราเราต้องเลือกเองนะครับเราสามารถที่จะเรียนรู้สามารถที่จะหาความรู้ใส่ตัวได้แล้วเราเป็นคนตัดสินใจเองนะครับไม่มีใครที่จะมาควบคุมสุขภาพเราได้นะครับไม่ใช่หน้าที่ของหมอไม่ใช่หน้าที่ของคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่หน้าที่ของลูกไม่ใช่หน้าที่ของใครทั้งนั้นสุขภาพเราหน้าที่ของเราฮะไม่ต้องไปโยนความรับผิดชอบตัวเราให้กับคนอื่นเนาะโอเค อ่ะการทาน healthy fat นะครับจะกระตุ้นอินซูลินน้อยกว่าอาหารประเภทอื่นๆเพราะฉะนั้นการทาน low carb high fat ketogenic diet high protein high fat นะครับอะไรก็ตามที่ high fat การกระตุ้นอินซูลินจะค่อนข้างสูงการค่อนข้างต่ำเพราะฉะนั้นเนี่ยทำ intermittent fasting ก็จะง่ายท่านก็จะไม่ค่อยหิวนะครับแล้วก็ท่านก็จะทำเขาเรียกว่าทำได้แบบง่ายๆเลยนะครับแล้วก็ภาวะดื้ออินซูลินก็จะต่ำลงนั่นเองนะครับเพราะนั้นเนี่ย เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านทานแป้งต่ำไขมันดีสูงการทำ IF ก็จะได้ผลดีมากยิ่งขึ้น ทำง่ายขึ้นหิวน้อยลงนะครับแล้วก็มีชีวิตที่ยอดเยี่ยมโรคต่างๆก็ลดลงนั่นเองนะครับ คราวนี้เรามาดูว่า IF มีแบบไหนบ้างนะครับจริงๆแล้ว IF แบ่ง เยอะมากๆนะครับแล้วก็แบบเป็นภาษาอังกฤษซับซ้อนมากๆซึ่ง บางอย่างเราก็ไม่จำเป็นต้องรู้เนาะเพราะไม่ได้เอาไปสอบ <laughs> นะครับเพราะฉะนั้นผมขออนุญาตแบ่งเป็นง่ายๆแล้วกันนะครับแบ่งเป็น IF ที่ช่วงระยะเวลาน้อยกว่า24ชั่วโมงกับ IF ช่วงเวลาที่มีช่วงหยุดทานมากกว่า24ชั่วโมงแล้วกัน สำหรับคนทั่วไปแล้วนะครับหรือว่ามือใหม่แล้วเนี่ยผมแนะนำว่าอย่างไรก็ตามเนี่ย ให้อยู่ในช่วงหยุดทานน้อยกว่า 24 ชั่วโมงนะครับเดี๋ยวจะมีอธิบายรายละเอียด ส่วนผู้ที่มีความ advance นะครับหรือลงลึกเจาะลึก และต้องการได้ประโยชน์แบบสุดๆนะครับ ซึ่งมันจะได้เมื่อทำมากกว่า 24 ชั่วโมงเนี่ยมีอะไรบ้างเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังเช่นกันนะครับ แต่ว่ามือใหม่ไม่แนะนำให้ทำนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยเบาหวานที่เพิ่งเริ่มทำไม่แนะนำให้ทำนะครับ และการทำ intermittent fasting เป็นการหยุดทาน สลับทานอาหารเนี่ยไม่เกี่ยวกับน้ำนะครับ ท่านสามารถดื่มน้ำได้ และน้ำต้องดื่มเยอะๆด้วยนะครับ 3 ลิตรจำเอาไว้แล้วกันนะครับ รวมน้ำทุกอย่างเลย 3 ลิตร up up จะดีมากๆนะครับ คราวนี้ในช่วงทำ intermittent fasting มีน้ำอะไรที่ท่านสามารถที่จะดื่มได้บ้างนะครับไม่ว่าจะเป็นน้ำเปล่า น้ำแร่ sparkling water คือน้ำโซดานะครับ หรือน้ำที่มีฟองซ่า แต่ว่าไม่มีรสหวาน ไม่ใส่สารทดแทนความหวานใดๆทั้งสิ้นนะครับ ทุกตัวแล้วกันเอาแบบง่ายๆนะครับไม่บางคนก็บอกมีสารทดแทนความหวานหลายตัวนะครับที่ไม่กระตุ้นอินซูลิน ผมบอกว่าทานได้มันดีกว่าน้ำตาล แต่ช่วงทำ IF ผมก็ไม่แนะนำเช่นกันนะครับ กาแฟดำได้นะครับ ชาเขียว ชาจีน ชาดำ ชาสมุนไพรได้ไม่เติมน้ำตาล ไม่เติมสารทดแทนความหวานทั้งสิ้นนะครับ น้ำต้มกระดูกที่ไม่ใส่ผงชูรสที่ไม่ใส่สารเติมแต่งไม่ใส่พวกน้ำตาลได้ Apple Cider Vinegar ผสมน้ำจิบได้นะครับ ก็ลองดูนะครับ ดื่มตอนทำ IF ผอมเร็วสุดๆ สุขภาพดีสุดๆ ชีวิตยอดเยี่ยมสุดๆ นะครับ เอาละ คราวนี้ IF ที่น้อยกว่า 24 ชั่วโมงนะครับ หมายความว่าอะไร ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า time restricted eating ก็คือจำกัดเวลาการกินนั่นเอง จริงๆ แล้วเนี่ยมันคือชีวิตคนปกติ ให้ท่านนึกภาพว่าท่านทานอาหาร 8 โมงเช้าแล้วเลิกทาน 2 ทุ่ม หลัง 2 ทุ่มท่านไม่ทานอาหาร แบบนี้เรียก IF แล้ว IF 12/12 เป็น IF แบบง่ายๆ แต่มนุษย์ปัจจุบันเนี่ยโดนเขาเรียกว่าโดนบิว ให้อยากทานนู่นทานนี่ตลอดเวลา ใช่ไหมพอ2 ทุ่มปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวต้องกินนมอุ่นก่อนนอน ก็ถามกินทำไม ไม่หิวจะกินทำไมวะไม่เห็นจำเป็นเลยนะจะกินทำไมไม่เข้าใจ แล้วก็4 ทุ่มดู Netflix ก็ต้องมีอะไรกินหน่อยนะครับไปถึงเที่ยงคืนอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราทำตัวเป็นคนปกติ8โมงเช้าทานอาหารนะครับเที่ยงทานอาหารนะครับแล้วก็ตอนบ่าย6โมงเย็น2ทุ่มทานอาหารแบบนี้ก็ IF แล้วครับ IF แบบ time restricted eating เนี่ยนะครับหรือว่า IF น้อยกว่า 24 ชั่วโมงเนี่ยทำได้ยาวนานตลอดชีวิต คือท่านสามารถทำเป็นชีวิตประจำวันเหมือนผมทำ IF 16/8 เนี่ยผมก็ทำมาหลายปีแล้ว ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ทานข้าวเช้า 10 โมงเช้านะครับ1มื้อ แล้วก็กลางวันก็ไม่ได้ทานอะไรเลย แล้วก็ไปทานข้าวเย็นนะครับทานกับครอบครัวตอน 6 โมงเย็นแบบนี้คือ IF 16/8 ซึ่งสามารถทำได้ตลอดชีวิต บางท่านบอกไม่ถนัด ไม่ถนัดก็แล้วแต่ก็เอาที่ชอบเลือกเวลาตามที่ชอบ เช่นจะเป็น 12/12 8 โมงเช้า 2 ทุ่มหรือ8โมงเช้า6โมงเย็นเป็น 14/10 นะครับหรือว่า8โมงเช้า4โมงเย็นเป็น 16/8 ก็ได้หรือว่าใครแบบเก่งขึ้นเป็น 20/4 ก็ได้ 20/4 ก็เช่น 10โมงเช้า4โมงเย็นอย่างเงี้ยเป็น 20/4 ก็ได้หรือเที่ยงกับ6โมงเย็นก็เป็น 20/4 ก็เป็นก็ 18/6 ก็ได้นะครับก็ลองบวกดูนะครับก็คือ หยุด 20 ทานแค่ 4 หยุด 16 ทาน 8 หยุด 14 ทาน 10 หยุด 12 ทาน 12 นะครับและทานอาหารเป็นมื้อนะครับอาหารว่างไม่จำเป็นสำหรับผู้ที่รักษาสุขภาพสำหรับ OMAD เขาเรียก one meal a day คือทานวันละ 1 มื้อนั่นเองนะครับก็อันนี้ก็ขอให้ advance หน่อยคือถ้าเกิดเพิ่งเริ่มทำอ่ะผมแนะนำว่าให้เริ่มที่ 12/12 ไปสัก 2 อาทิตย์ก่อนพอไหวก็มา 14/10 อีกสัก 2 อาทิตย์แล้วก็มา 16/8 นะครับแล้วก็ทำยาวๆไปอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับแบบง่ายๆนะอย่าไปทำอะไรมันยากๆนะฮะไม่จำเป็นนะครับคือ 16/8 เนี่ยมันเหมือนทำข้อสอบได้ประมาณ 85-90% แล้วท่านทำมากกว่านี้ มันก็ดีอาจจะได้ 95 ได้ 100% แต่ถ้าเราแบบอยากสบายๆก็ทำแค่ 16/8 ก็พอนะครับ คราวนี้ IF มากกว่า 24 ชั่วโมงมันมีเยอะครับมันมีทั้งเป็นแบบ 48 ชั่วโมงมีวันเว้นวันมีทาน 5 วันไม่ทาน 2 วันมีทั้ง 72 ชั่วโมงไม่ทานอะไรเลยซึ่งผมว่า มือใหม่ไม่แนะนำถ้าจะทำก็ค่อยว่ากันบทอื่นบทนี้ไม่เอานะครับก็ถ้าทำ IF มากกว่า 24 ชั่วโมงก็จะได้ผลเรื่องชะลอวัยลดเสี่ยงมะเร็งฟื้นฟูร่างกายกระตุ้นเซลล์สมองจริงๆ OMAD หรือ One Meal a Day ก็ได้แล้วซึ่งถ้าเกิดจะให้ผมแนะนำก็ทำ OMAD สักเดือนละครั้ง 2 ครั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ว่าสำหรับเอาว่าทำมาสักพักหนึ่งแล้วแล้วกันเนาะ เอาละสำหรับบทที่ 1 จบไปแล้วเนาะ Get Start เนาะก็เอาแบบง่ายๆก่อนบทที่2เนี่ยเราจะมาเจาะลึกกันเรื่องของ Benefit หรือประโยชน์ของการทำ Intermittent Fasting นะครับเพราะนั้นเพื่อนๆนะครับที่อยู่ใน YouTube นะครับยังไม่ได้ Subscribe ก็กด Subscribe ซะเพราะเวลามันมีแจ้งเตือนมันจะได้แจ้งเตือนไปที่ท่านนะครับแล้วท่านจะได้หาวิดีโอง่ายๆนะครับ หรือว่าใครยังไม่ได้เข้ามาที่ YouTube เนี่ยก็เข้ามาที่ YouTube นะครับเพราะว่าที่ YouTube จะหาวิดีโอง่ายที่สุดนะครับเพื่อนๆใน TikTok นะครับก็สามารถที่จะตามมาที่ช่อง YouTube ก็ได้นะครับหรือว่าเพื่อนๆใน Facebook ผ่าตัดเส้นฟอกไต by หมอท็อปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นั่นเองนะครับโอเคนะครับก็ง่ายๆนะครับสำหรับวันนี้นะครับ Easy IF Part 1 นะครับ Part 2 เป็น Benefit เดี๋ยวมารอเจอกันนะครับใครอยากลุยต่อ Part 2 พิมพ์ 777 มาครับพิมพ์ 777 มานะ เอาละ ก็นิดนึงนะครับถ้าใครสนใจเรื่องของคลาสเรียนนะครับไม่ว่าจะเป็น Ketogenic Diet ปรับระบบเผาผลาญทำ IF แบบว่า เพื่อลดโรคเรื้อรังหรือว่าเรื่องของการนอนเรื่องของ Immunity Master Class เรื่องของภูมิคุ้มกันนะครับก็สามารถพิมพ์สนใจเพื่อรับรายละเอียดได้หรือแอดไลน์ไปที่ @drtopstore เพื่อรับราคาพิเศษนะครับ เอาละครับ เอาละเวลาที่ดีอันดับหนึ่งนะครับในการดูแลสุขภาพนะครับอาจจะเป็น 20 ปีก่อน แต่ส่วนเวลาที่ดีอันดับที่ 2 คือเวลานี้ครับ เริ่มเลยลุยเลยที่ IF 12 12 ใครทำได้พิมพ์ 888 มาครับ ใครคิดว่าเราทำได้แน่ๆพิมพ์ 888 มา แล้วผมมั่นใจว่าคนที่พิมพ์ 888 ทำได้แน่นอน ขอให้ท่านมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงทุกๆวันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย